ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะก็ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เนาะ23 24 เนาะเสาร์อาทิตย์นะครับก็ใกล้วันเนาะสัปดาห์หน้าก็จะถึงวัน ที่จะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับลุงตั่นก็เลย มานั่งวิเคราะห์นะครับความน่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะที่จะมาถึงนะครับซึ่งก็ ลุงตั่นก็เลยจะมาวิเคราะห์ สูตรเด่นล่างนะครับหวยรัฐบาลไทยเนาะ ที่เคยนำเสนอพี่น้องมา โดยตลอดเนาะ ก็ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน ที่1กันยายนเนาะ1กันยายน68นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ16สิงหาคม68นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะงวดที่ผ่านมานี่ก็ เด่นเนาะเด่นนี่มา2ตัวเนาะมา3กับ6นะครับ ส่วน ชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปก็ถือว่า มาตรงๆเลยเนาะลุงตั่นวาง63ไว้ ก็ปรากฏว่า <coughs> ผล2ตัวเลขท้าย2ตัวนี้มา63นะครับก็ถือว่า หลายท่านเนาะโชคดีกันนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่1กันยายน68เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
สูตรเด่นล่างนะครับหวยรัฐบาลไทยเนาะ งวดประจำวันที่1กันยายน68นะครับ ก็ หลักการเนาะในการ หา ผลลัพธ์เนาะที่จะมาวางใน ตารางเนาะแล้วค่อยมาวิเคราะห์เนี่ยก็จะใช้ สถิตินะครับจาก ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็คืองวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 68 เนาะ ก็จะ ใช้ รางวัลที่ 1 นะครับ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้เลขท้าย 2 ตัวเนาะแล้วก็ เลขหน้า 3 ตัวนะครับเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ที่ 2 เนาะ อันดับแรกนะครับก็จะเอา ตัวเลขเนาะ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนาะมาวางใน ตารางกันก่อนนะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่ 1 ก็คือ ขออนุญาตเปลี่ยนปากกานะครับ 994 เนาะ 865 นะครับ อันนี้ก็คือรางวัลที่ 1 นะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวนะครับก็คือ 63 เนาะ แล้วก็ เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เนาะก็คือ 602 602 แล้วก็ ครั้งที่ 2 เนาะครั้งที่ 2 ก็คือ 247 เนาะ นี่ก็ เป็นเลขหน้าอันนี้เป็นเลขท้ายเนาะ ท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ก็คือ 834 นะครับ แล้วก็ ครั้งที่ 2 ก็จะเป็น 989 เนาะ อันนี้ก็เป็น สถิตินะครับก็คือผลของ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับ การหาผลลัพธ์เนาะก็จะใช้กลุ่มตัวเลขดังกล่าวเนาะมา จับคู่นะครับบวกเนาะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาฝั่งนี้นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นจะใช้หลักหมื่นเนาะ รางวัลที่ 1นะครับก็คือ ตัวนี้เนาะ 9เนาะกับ หลัก ร้อยนะครับ มา3ตัวครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัวบวกอยู่ที่9บวก2นะครับ ต่อมาก็จะใช้ หลักหน่วยเนาะเลขท้าย2ตัวนะครับก็คือตัวนี้เนาะ กับ หลักหน่วย หน้า3ตัวครั้งที่1นะครับก็คือ คู่นี้นะครับนะก็จะได้ ตัวบวกอยู่ที่3บวก2เนาะ ก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาเนาะ9บวก2เท่ากับ11นะครับเป็น1นะครับบวก1เป็น2ลบ1ก็จะเป็น0นะครับ ต่อมา3บวก2เป็น5เนาะ ผลลัพธ์ได้5บวก1ได้6นะครับแล้วก็ ลบ1ก็จะได้4นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์เนาะก็จะเอา กลุ่มตัวเลขทั้ง2แถวเนาะมาจับคู่นะครับเป็นชุดเด่นแล้วก็ ชุด2ตัวนะครับ ทีนี้มาดูเด่นนะครับ เด่นประจำงวดวันที่1กันยายนก็จะมี0มี1มี2นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี40เนาะ40 41 42นะ ต่อมา50 51 52นะครับ อีกแถวหนึ่งก็คือ60 61แล้วก็62นะครับ นี่ก็เป็นชุด2ตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ หรือว่า สถิตินะครับของผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่ผ่านมาเนาะ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ หลักการนะครับที่ ลุงตั่นใช้เนาะในการหาผลลัพธ์เนาะ ก็จะใช้ กลุ่มตัวเลขนะครับจาก สถิตินะก็คือผลของ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมเนาะเอามาหาผลบวกเนาะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นะแล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็น ชุดเด่นนะครับแล้วก็ ชุด2ตัวนะครับซึ่งก็ตาม สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดนะครับ หลายท่านก็ คงทราบดีนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ